แฟรี่นะคะพร้อมอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวถือไม่ลอเลยนะลูกรอพี่แนนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่แนนขอเรียกเพื่อนๆก่อนนะคะน้องฟิงกี้ค่ะอยู่ไหมคะฟิงกี้มาเลยนะคะฟิงกี้ค่ะอยู่ไหนคะยกมือหน่อยสแสดงตัวให้พี่แนนเห็นโอเคคะ่ะนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะน้องจูเนียค่ะจูเนียจูเนียนะคะมาเลยเอาล่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ น้องเปียโนค่ะเปียโนอ,อยู่ไหมคะเปียโนอ,อยู่นะคะแล้วก็ต่อไปน้องมิ้นค่ะน้องมิน้นน้องไอคิวมาเลยค่ะโอเคนะคะเอาล่ะเอาล่ะเราจะรันกันต่อเนื่องกันเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่น้องแฟรี่นะคะเด็กหญิงสันรัตน์ผิวอ่อนค่ะอายุหกขวบนั่นเองนะคะน้องแฟรี่แนะนำตัวอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงซาลัดผิวอ่อนชื่อเล่นชื่อน้องแฟรี่อายุหกขวบอยู่โรงเรียนโชคชัย,ชยลาดพ้าวค่ะวันนี้หนูจะมาร้องเพลง One Moment Time ค่ะ stay alive i want to be a day to give the best of me Girl, to tell. at 我。Wow. when โอเคปอบมือให้แฟรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ